หนอนตัวลายเต็มเลยครับ กำลังกินใบผักสาบหรือว่าผักอีนูน ไม่ได้สังเกตไปประมาณสองอาทิตย์ กลับมาดูอีกที โอ้โหหนอนเต็มเลย เป็นหนอนตัวลาย อ้วนปุกเลยครับ สงสัยจะกินไม่เหลือแน่ๆเลยเนี่ย หมดต้น เต็มเลยครับเนี่ย หมดแน่ๆผักอีนูนผม <laughs> กะว่าจะรื้อค้างแล้วก็ ตัดเอาท่อนพันธุ์ไปเสียบทำพันธุ์ต่อไปครับ ปลูกต่อไป ไม่รู้ว่าจะทันหนอนพวกนี้หรือเปล่า กินกินกินเปลือกด้วยครับเนี่ย กินเปลือกตอนนี้กำลังกินเปลือกแล้วก็ทยอยกินใบ เต็มเลย ไม่ได้ฉีดยาอะไรเลยครับ ปล่อยตามธรรมชาติ ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ นี่ครับ ฝั่งนี้ยิ่งเยอะ เต็มเลยครับ ดูใกล้ๆครับ นี่ฮะชัดๆเลย <laughs> ยังไม่รู้ว่าจะใช้ยาอะไรฉีดดีครับ ไม่อยากฉีดยาครับ เพราะว่าจะ ให้มันเป็นสวนที่ปลอดสารพิษนะครับ